สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็หยุดเนาะ ไม่มีอะไรทำกัน ตลาดก็ไม่ได้ลงเนาะ ก็เลยเอาต้นแม่พันธุ์ของออมชมพูนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะทำการตัดยอดด้วยค่ะ เพราะว่าต้นที่ว่าเราตั้งแม่เอาไว้นะคะ เริ่ม แตกกิ่งก้านเยอะแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูต้นแม่พันธุ์ของเราก่อน ช่วงนี้นะคะ หยุดกันบ่อยนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็เลยเก็บพวกแม่พันธุ์นะคะ อันไหนที่ว่าพอจะตัดได้หรือว่าขยายพันธุ์นะคะ ก็เอาออกมาดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะคะ เคยมีพวกออมชมพูหรือพวกตัวอื่นนะคะ ก็ ลองเอาออกมาดูนะคะ เพราะว่า พวกนี้นะคะ ยอดเขาจะเลื้อยเร็วนะคะ ก็เผื่อจะเป็นแบบว่า สร้างรายได้ของเราด้วยเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมยอดกำลังเลื้อยดีเลยค่ะ เผื่อเพื่อนๆนะคะ เคยซื้อมาปลูกมาเลี้ยงกันไว้ก็ลองไปสังเกตกันดูนะคะ เพราะว่าพวกนี้นะคะ ยอดเขาเลื้อยเร็ว เพื่อนๆสนใจก็ลองอสร้างรายได้กับตัวเองนะคะ ช่วงนี้เนาะ ขายทางออนไลน์ก็ได้ หรือว่าเราชำไว้เยอะๆก็ลองตั้งโต๊ะขายหน้าบ้านหน้าร้านอะไรเงี้ยได้นะคะ นี่นะคะ พุ่มกำลังสวยๆเลย เดี๋ยวพุ่มนี้นะคะ เราก็จะทำการตัดนะคะ ก็ช่วงนี้ตลาดก็ไม่ได้เปิดให้ขายเนาะ เราก็จะเก็บไม้เก่าๆในสวนหรือว่าต้นที่ว่าเราตั้งแม่เอาไว้ก็มาทำการขยายพันธุ์ต่อไปเนาะ เผื่อแบบพอตลาดเปิดได้ปุ๊บ เราก็จะนำต้นไม้ตรงนี้ที่เราทำไว้ก็ไปขายได้เลยเนาะ อันนี้พุ่มก็กำลังสวยเลยนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ายอดเขากำลังมีรากอากาศเยอะเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดตามข้อได้เลยนะคะ ออมชมพูของเราค่ะ ค่ะ แล้วสิ่งที่เราจะต้องใช้อีกอย่างนะคะ คือมีดค่ะ อันนี้เราทำความสะอาดแล้วนะคะ จะล้างหรือว่าเช็ดน้ำยาแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูยอดที่เราจะตัดก่อนนะคะ อันนี้มีรากอากาศเยอะเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหม ยอดกำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัด ตามข้อไปเลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักสองสามกิ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเลือกกิ่งนี้นะคะ ค่อยๆเฉือนนะคะ ระวังโดนใบล่างด้วย นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ รากอากาศเริ่มเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็จะได้ประมาณหนึ่งสองยอดพอนะคะ อันนี้เราก็ตัดตามข้อเลยค่ะ เราก็จะฝัง ข้อนะคะ แล้วก็ยอดหนึ่งยอดนะคะ นี่นะคะ ยอดนี้สวยนะคะ กับหนึ่งข้อนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทาแผลด้วยนะคะ ทาด้วยปูนแดงค่ะ แล้วก็พักเอาไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็ทาแม่พันธุ์ของเราด้วยนะคะ จากแผลที่เราตัดเมื่อกี้นี้นะคะ ส่วนวัสดุปลูกนะคะ เราจะใช้เป็นพวกมะพร้าวสับนะคะ กับขุยมะพร้าวแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ อันนี้มะพร้าวเราแช่น้ำเอาไว้แล้วนะคะ นี่เราก็มาปลูกกันเลยค่ะ อันนี้เกิดอาการเสียดายนะคะ อันนี้ตัดได้อีกข้อนึงนะคะ เราจะตัดอีกข้อนึงค่ะ จะได้ทั้งหมดสามกระถางนะคะ เกิดอาการงกนิดหน่อยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ปลูกกันเลย ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือต้นแม่นะคะ ที่เราตัดยอดเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้จริงๆเราตัดได้อีกข้อนึงนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ตัดค่ะ เก็บเอาไว้ก่อน เอาไว้เป็นต้นแม่ไปก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูต้นที่เราได้ทำการปลูกเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ได้ประมาณสามกระถางเนาะ ตอนแรกว่าจะเอาแค่สอง เห็นไปว่าเออมันมีอีกข้อหนึ่งก็เลยตัดอีกข้อหนึ่งได้ เมื่อกี้เกิดอาการงกนะคะ ก็เลยได้อีกข้อหนึ่งเป็นสามกระถางนะคะ นี่นะคะ ที่เราปลูกเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้เราก็ไปรดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ไปตั้งไว้ในที่ร่มได้เลย หรือถ้าเราอยากจะอ่ากลัวน้องเขาเหี่ยวหรือเฉาเนาะ เราก็เอาไปอบได้นะคะ ก็ใส่เป็นถุงนะคะ อบแล้วก็มัดปากให้แน่นๆเลยนะคะ ก็จะประมาณสองอาทิตย์นะคะ รากเขาก็จะเริ่มเดินดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ